<laughs> สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ท่านผู้ชมทั้งหลาย มื้อนี้ก็พ้อๆกับช่องแม่ต้าคือเก่าพี่น้อง ตอนค่ำ เบิ่งดูพี่น้อง นางเพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้นะ <laughs> พี่น้อง
ครับพี่น้อง
<laughs> พี่น้องเบิ่งแน่ นางเฮ็ดหยังพี่น้อง <laughs> นางเมี้ยนศพว่าซั่น <laughs> เมี้ยนศพหยังพี่น้อง อันนี้เบิ่งเด้อ ศพไก่พี่น้องเอ้ย
น้องตัวใหญ่เด้อ
เอ้า ไก่แม่น้องเทนน่ะไปฆ่านางพี่น้องเอ้ย
ตานาง ตานาง
ฆ่าตานาง ตายพี่น้อง นางผัดไปเห็น ไปเห็น
ว่าเหม็นเน่าอีหยัง
<laughs> เหม็นเน่าอีหยัง นางไปเห็นแล้วนางก็ตัดหนังแม่น้องเทนออกมา เมี้ยนศพมันพี่น้องเอ้ย ไก่พี่น้อง
ทำไมมันสิมาตาย
คันบ่เมี้ยนพะย่านตัวใหม่มาของสิตายนำกันอีกเพิ่นว่าพี่น้อง
เรียบร้อยพี่น้อง
เรียบร้อย เมี้ยนศพไก่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เมี้ยนศพเมี้ยนคาบมันพี่น้อง
โอเคพี่น้อง
โอเคเพิ่นว่า ไปพี่น้อง ไปนำกันพี่น้อง เมือ สาวจ่อยเพิ่นมาเมี้ยนศพไก่พี่น้องเอ้ย เมี้ยนศพเมี้ยนคาบมันว่าซั่นซะ ฝังว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าคันบ่เมี้ยนพามันเน่ามันเหม็นเพิ่นว่า ไปเบิ่งกวนหมากม่วงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้มหมากม่วงพี่น้อง ยังบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำเลย แม่ต้าก็ต้มหมากม่วงแล้วเลยพี่น้อง จะสิได้เมือ เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้มหมากม่วงกับสาวจ่อยพี่น้อง กับอันสาวหมวยบ้านดอนแน่พี่น้องเอ้ย
เฮาต้มหมากม่วงเฮาก็สิมาเด้อพี่น้อง
อ้าว นางก็สิเมือคือกัน ต้มหมากม่วงแล้วว่าซั่น
เอาหมูวีเอา
อ้าว เออ ก็คือกันหั้นแหละ แม่ต้าก็เมือคือกันแหละพี่น้องเอ้ย
มื้อเฮาก็สิมาต่ออีกพี่น้อง
อ้าว มื้ออื่นสิมาต่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
มาสนุกมื้อ
สาวจ่อย ได้ 1,000 ซับน่ะดีใจอยู่บ่สาวจ่อย
ตื่นเต้น ดีใจ
โอ้ย ตื่นเต้นพี่น้อง ดีใจว่าซั่น เพิ่นก็ถ่าแต่อันโฆษณาผ่าน
แม่น เอาโฆษณามาไว้พี่น้อง สิตื่นเต้น
อ้าว โฆษณามาไวแฮงสิตื่นเต้นว่าซั่น
เฮาฮอด 10,000 ซับพี่น้อง
อ้าว ให้ฮอด 10,000 ซับได้พี่น้องเด้อ นางแฮงก็อยากได้หลายพี่น้อง นอกจากพันอยากได้หมื่นนะพี่น้อง อ้าว ว่าซั่น ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ต้มหมากม่วงใกล้สิได้แล้วว่าซั่น
ยินเสียงแว่วๆ สบายดีพี่น้อง
สาวหมวยบ้านดอนพี่น้อง
ฝากติดตามช่องหมวยบ้านดอนนี่เด้อพี่น้อง ขอบพระคุณล่วงหน้าพี่น้อง ใกล้สิได้แล้วพี่น้องเอ้ย
อ้าว ใกล้สิได้แล้วว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งนำกันพี่น้อง
เบิ่งนำกันนี่นะ เหนียวแน่นี่
พี่น้องเอ้ย ต้มหมากม่วง สิทำเป็นหมากม่วงแผ่นพี่น้องเอ้ย ต้มให้มันแข็งๆ แล้วก็สิตากพี่น้องเอ้ย
เคี่ยวจนได้ที่แล้วเนาะ จังได้
ไผอยากพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้อง ต้มหมากม่วงพี่น้อง อยู่ทางบ้านโนนสูงพี่น้องมื้อนี้
ผู้ใดที่ว่ามาบ่ได้ก็คอมเมนต์เข้ามาก็ได้เนาะ
แม่น
ให้แม่ต้าได้อ่านพี่น้องเอ้ย
น่ะ เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ หม้อกะฟด
สีสันสวยสดใสพี่น้องเอ้ย
เนี่ย หม้อกะฟดอยู่ดวกๆ อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้
เฮาต้องคนดุๆ เนาะ
แม่น
ย่านมันติด
ย่านมันติดหม้อ คันเฮาบ่คนดุนะ มันสิติดหม้อ แล้วก็มันสิเหม็นไฟแหมหม้อพี่น้องเอ้ย
ไผเป็นผู้ขึ้นนี่แม่ต้า
อันหมากม่วงนะ สาวจ่อยกับเขยหล้า
สาวจ่อยเป็นขึ้น
แม่ต้าเป็นผู้ล้าง เอามาแล้วก็แม่ต้ากับเจ๊สายล้าง กับสาวจ่อย ล้างแล้วบาดนี้ แม่ต้ากับสาวจ่อยเป็นผู้คั้นบาดนี้ เป็นผู้บีบออก
ลงมือเฮ็ดเอง
บีบออกแล้วก็คั้นในมันบาด ให้มันได้อัน ได้ต้มไวๆ ว่าซั่น เฮ็ดนะตั้งแต่เพลบ่ได้น่ะ อันบีบน่ะ
เพื่อสิได้เนาะ จนลอยมือ เฮาก็เฮ็ดคือกัน
แม่น ตั้งแต่เพล เพื่อสิแล้ว
เฮาเฮ็ดกลางคืน เฮาเฮ็ด กวนแล้วเฮาก็อันนั้นตากกลางคืนเลย เฮาก็ตากใส่เลย
พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บหลาย บ่แม่นโจ๊กหมากอึเด้อพี่น้อง อันนี้นะ ต้มหมากม่วง
กวนหมากม่วงแผ่นพี่น้องเอ้ย
ต้มหมากม่วงเคี่ยวเข้าให้มันแข็งพี่น้อง แล้วก็มื้ออื่นพุ้นเด้อจะสิได้ตากนะพี่น้อง
ถ้าเฮาใส่บ่วงมันก็สิเป็นก้อนแฮงพี่น้องเอ้ย
แม่น
ต้องใช้มือคั้นเนาะ
แม่น อันมือก็บ่แม่นสิเอามืออันนั่นดอกพี่น้อง ใส่ถุง ใส่ถุงพลาสติก ถุงยางนั่นแหละ ซุบเข้ามือน่ะ สองชั้น แล้วก็คั้นบาด ก็สิเอามือสดๆ ก็ย้านพี่น้องเบิ่งแล้วมันสิกินบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
สิดูน่าเกลียดเนาะ เฮาก็ต้อง
แม่น ก็เอาถุงยางเข้ามือสองถุง แล้วก็คั้น บัดนี้คั้นก็คั้นกับนางนี่แหละ นางคนงามพี่น้องเอ้ย
ว่า โอ้ย มือสกปรกแท้
แม่น
ใส่ตั้งสองชั้นพุ้นเด้พี่น้อง
ก็ใส่ถุงมือพี่น้อง
แม่น
ถุงยางก็ได้
คั้นกับนางนี่แหละ ทรงผมเพิ่นก็งามงามพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนทรงใหม่
เปลี่ยนทรงใหม่
ใช่พี่น้องครับ
สีเก่ากับสีนี่จะว่าเป็นตัวใดอันงาม
ตัวนี้แหละ
เนาะ เขาเหมาะกับทรงเนาะ
แม่น
พี่น้องครับ เรียบร้อยครับ
เพิ่นล้างฝาหม้อมาไว้ปิดพี่น้องเอ้ย ນາງກະຖ້າເມືອພ້ອມແມ່ຕ້າພຸ້ນແຫຼະ.
ເມືອບໍ່ມີວຽກເຮັດ ມີວຽກເຮັດຢູ່ຕໍ່ພີ່น้อง
ອ້າວ ບໍ່ມີວຽກເຮັດເພິ່ນວ່າ ຖ້ວຍຊາມເຮົາກໍລ້າງແລ້ວແຫຼະເນາະ ນາງກໍມີແຕ່ເມືອ.
ມາຕໍ່ພີ່น้อง
ມື້ອື່ນກໍຊິມາຄືເກົ່າວ່າຊັ້ນ. ແມ່ຕ້ານະຍັງບໍ່ຮູ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງວ່າຊິໄດ້ມາຫຼືບໍ່ໄດ້ມາ ເພາະວ່າແມ່ຕ້າວ່າຢາກຈົກຖ່ານວ່າຊັ້ນ. ຈົກຖ່ານແລ້ວກໍເກັບເຂົ້າກະສອບອີກ. ແລ້ວກໍເບິ່ງອີກມັນຊິໄດ້ຈັກສອບເນາະ ແລ້ວກໍຊິເອົາມາໃຫ້ອັນແມ່ນ້ອງເທນອີກ 10 ສອບ ກໍມາໃຫ້ເຈ້ດຳ 10 ສອບ. ຊິໄດ້ແກ່ໃສ່ລົດໄຖມາ.
ລົດກໍຊິສະເລັງເອົ
າ. ໃຫ້ລູກຊາຍນະຂັບ. ໃຫ້ລູກຊາຍຂັບແກ່
ເຈົ້າກໍເປັນຜູ້ຊາຍ ເຈົ້າກໍຂັບສະເລັງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໃຫ້ລູກຊາຍເລີຍຂັບລົດໄຖມາ. ເອົາຖ້ຽວດຽວເລີຍແຫຼະ 20 ສອບ.
ເອີ
20 ສອບ.
20 ສອບ.
ແມ່ນ.
ຢືດນີ້.
ເດ້ນີ້ ສອບນີ້ແຫຼະ. ສອບວຽນ
ປ້າ ສະຕອນນັ້ນຍັງໄດ້ກິນຢູ່ ໂຕຈະເອົາໄປນີ້ນະ. ຍັງໃສ່ມັນ.
ເອົາບໍ່ໄດ້ ຄັບດີເລີຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຄົນຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາພໍດີຖ່ານຕົວນີ້ຫ້ວຍເນາະ.
ໄດ້ເນາະ. ພໍດີອັນເຮົາປົງໄວ້ ມື້ອື່ນເຮົາຈັ່ງຕາກ ມັນຈັ່ງແຂນດີ. ດີມັນແຂນ.
ຂອງເຮົານະ ສີບໍ່ຊ້ຳຊ້ຳ.
ບໍ່ ສາວຈ່ອຍເພິ່ນຕື່ນເຕັ້ນແຮງພີ່ນ້ອງ ໄດ້ 1,000 ຊັບ.
ແມ່ນ ຕື່ນເຕັ້ນ.
ເອີຍ 5,000 5,000 ເລີຍເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕື່ນເຕັ້ນແຮງ ເພິ່ນຖ້າແຕ່ໂຄສະນາພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ຖ້າແຕ່ໂຄສະນາເຂົ້າ. ແມ່ຕ້າກໍດີໃຈນຳເພິ່ນຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຄົນເຄີຍກິນນຳກັນເນາະ ສາວຈ່ອຍ. ມີຫຍັງກໍກິນນຳກັນ.
ໃຫ້ນັ້ນໜຶ່ງ.
ຍັງແຕ່ສາວໝວຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເປັນກຳລັງໃຈສາວໝວຍນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ໂຕພີ່ນ້ອງ ມັນຈັ່ງຊິແຫ້ງໄວ ໝວກແຜ່ນນະ.
ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິມາໃສ່ຜ້າປິດປາກ.
ວ່າແຕ່ອີຫຍັງ ມິດອີຫຍັງວ່າຕຳອີຫຍັງ ມັນຖິ້ມກັບກໍ ເອົ້າ ໃສ່ຕາແຕ່ວ່າ
ພໍດີໄດ້ໄປມ້ຽນສົບໄກ່.
ແມ່ນ.
ເອົາໄປກໍເອົາໄປບໍ່ໝົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງຢູ່ໃສ່ມັນ.
ໄດ້ມ້ຽນສົບໄກ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນາງກໍດີ.
ຄັກ ຫົວຄາຕາໜ່າງພີ່ນ້ອງ. ຫົວໄກ່
ມັນມາຄາຕາໜ່າງ.
ຕາຍ
ບໍ່ໄດ້ ມັນກໍຕາຍແລ້ວ ໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ. ບັດຍາມນາໄດ້ກໍມາດຳຢູ່ພີ້ບໍ່?
ປະຈຳ. ດຳນາປະຈຳພີ່ນ້ອງ.
ນາງກໍມາດຳນານຳປະຈຳພີ່ນ້ອງ ມາດຳນານຳເຂົາອ້າຍບອຍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນາງກໍ อยู่เฮือนนางกะบ่ได้เฮ็ดเนาะ
แม่น
น้องสาวมาเฮ็ดอยู่พุ้นบ่
<coughs> แม่น น่าจะ ประจำ 3-4 ปี
นางกะบ่มีรถไถเนาะ
แม่น บ่มี
สิเฮ็ดกะ คันมีรถไถยังว่าเฮ็ดเนาะ เฮ็ดได้นะ แต่ว่าบ่มีรถไถน้องก็เฮ็ดบ่ได้ กับนางบ่ได้เฮ็ดก็ได้กินข้าวอยู่ดอกพี่น้อง น้องสาวเพิ่นไปเฮ็ดนำย่า เขาเจ้าก็เอามาสู่กินเนาะ กะนางก็มาเฮ็ดนำเขาอ้ายนี่นะ ซุมอ้ายก็เอาให้บ่
กินข้าวรับจ้างค่ะ ค่าจ้างค่ะ บ่ได้เอาเงิน แม่น ปกติแหละพี่น้อง กินข้าวก็เอา ข้าวกันได้คือกัน ความมั่วมานะ
มันบ่หลายคนเนาะ
แม่น
มื้อละติ๊บก็บ่เบิด
อยู่ง่ายเนาะ
แม่น
เฮาก็ดีใจพี่น้อง เฮาก็ดีใจอยู่ เขาก็เอาข้าวให้เฮากิน เฮาก็ดีใจอยู่ เฮาก็บ่ได้ประมาทดอกพี่น้อง
แม่น
เบิดดีส่ำนั้นพี่น้อง
แม่น เบิดดีส่ำนั้น แม่น แต่ว่าอันบาดนี้ก็นางก็ได้อันตั้งช่องเนาะ แล้วก็ผ่านโฆษณา แล้วก็สิมีอันรายได้เข้าในครอบครัวนางเนาะ ก็พอได้ใช้ในครอบครัวนะพี่น้อง
แต่ว่าเฮือนครัวยังบ่ทันแล้ว หน้าบ้านยังบ่ทันแล้ว
หน้าบ้านยังบ่แล้วพุ่นน่ะ <coughs> กะดีกว่าอยู่เฉยๆ ได้สาวจ่อย
แม่น ต้องเฮ็ดไป
เฮากะได้ถ่ายคลิปถ่ายให้พี่น้องดูไปเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อละมื้อหั้นนะ
ถือว่าเป็นอาชีพเฮาแหละเนาะ
แม่น
อาชีพเฮา
ก็พอได้ให้พี่น้องดูพี่น้องชมไปมื้อละคลิปสองคลิปหั้นนะ ก็ได้ว่ามีกำลังใจเนาะพี่น้อง มีกำลังใจซ่อยอันนาง แล้วก็เบิดสุผู้สุคนนั่นแหละพี่น้อง ที่อันได้ถ่ายอันช่องเนาะ คลิปลงไปให้พี่น้องดูพี่น้องชม คันถ้าว่าบ่ขาดกำลังใจก็ถือว่าโอเคเนาะนาง
แม่น
สู้ไปนำกันเนาะ
สู้ไปนำกันพี่น้อง สู้ไปนำกัน ขอบใจล่วงหน้าพี่น้อง
ขอบใจล่วงหน้าที่ผู้ที่ส่งกำลังใจมาซ่อยเนาะ
แม่น
ผู้ติดตามแล้วก็ผู้ฮับชม ใกล้สิได้แล้วได้นี่เนาะ
ไฟเริ่มอันนั้น เริ่มถอย
แม่น นั่นน่ะพี่น้อง
ค่อยลง ค่อยลง
เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
สีสันมันก็สิต่างเนาะ แต่ตอนเฮาคั้นเนาะ
แม่น นั่นน่ะ
ตอนเฮาคั้นมันก็สิเหลือง เหลืองกว่านี้เนาะ
แม่น
อันนี้ก็สิออกเข้มๆ
มันอยากออกเหลืองเข้มเนาะ แต่พี่น้องมานี่ก็สมมาพาควรแหละพี่น้องเอ้ย แม่ต้าสิได้ขอลาคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ขอฝากกดติดตามช่องแม่ต้าแน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย สบายดีเบิดสุผู้สุคน